คุณประหลัดนี่โชคดีนะครับ ที่ไม่ได้เข้ามาทำงานในช่วงที่พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาลุกฮือเข้าไปประท้วงในกรุงเทพกัน
คนที่อยู่ในระบบเก่าครับ มักจะกลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราค่อยๆให้ข้อมูลกับเขาอะ ผมเชื่อว่าทุกคนคงยอมรับได้เองครับ
คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอคะน่าเบื่อจังเลยอะ พี่บุรีคะถ้าทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราไปขับรถเล่นกันนะคะ ห้ามปฏิเสธนะคะเพราะพี่บุรีต้องแก้ตัวที่หนีดากลับก่อน
ผมไม่ได้หนีนะครับคุณดา ผมก็แค่กลับไปตรวจโรงงานตามปกติ
แต่พี่บุรีคะ
ดา แต่พี่ว่านะเดี๋ยวเข้าไปข้างในอ่ะไปดูอาหารกันดีไหมว่าอาหารพร้อมหรือยัง
แหมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวยายแป๋วก็มาบอกเองแหละพี่บุตร
เดี๋ยวเข้าไปกับพี่เถอะนะ รุดคะอย่าดื่มมากนะเดี๋ยวจะเมาก่อนทานอาหาร พี่บุรีคะตามสบายนะคะ ไปเยดา
ไม่ไปค่ะ
นี่ พี่สงสัยอยู่แล้วเชียวว่าทำไมเธอกับพี่บุรีถึงไม่ได้เรื่องสักทีอะ
นี่พี่บุตรจะว่าอะไรดาอีกล่ะ
จำไว้นะ เวลาอยู่กับพี่บุรีอะอย่าเอาแต่ใจตัวเอง อย่าสั่งเอาโน่นเอานี่ หัดไว้หน้าเขาบ้าง ดีนะที่วันนี้มีแค่พี่กับรุจเท่านั้นน่ะ
ดาก็ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ก็พี่บุรีก็ทำผิดกับดาดาจะเอาคืนบ้างไม่ได้หรือไง
พี่บุรีเขาเป็นคนแข็งก็อย่าไปแข็งใส่เขา เขาไม่มีวันชอบผู้หญิงแบบนี้หรอก ผู้ชายเนี่ยนะ บางทีก็ต้องใช้ไม้อ่อนบางทีก็ต้องใช้ไม้แข็ง ตอนนี้เธอหัดไปทำตัวให้มันนุ่มนวลมากกว่านี้เข้าใจไหม
ดาจะพยายาม ก็ไม่รับปากนะว่าจะทำได้
ถ้าคิดว่าจะให้พี่บุรีหลุดมือไปอีกครั้งแล้วก็ ก็ตามใจนะ
ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ
ครับ ต่อไปผมคงต้องมีเรื่องปรึกษาคุณบุรีแน่ๆครับ
ยินดีครับโอเค
วันหลังแวะมาทานข้าวด้วยกันอีกนะคะพี่บุรี
ครับ
ไปยดาไปส่งพี่เขาหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะ เชิญค่ะพี่บุรี เออวันนี้ดาคงทำอะไรผิดอีกแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมถึงคิดแบบนั้นน่ะ
ก็พี่บุรีทำหน้าเฉยๆแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ
คุณดาคงคิดเองมากกว่า
ดาจะไม่งองแงใส่พี่บุรีอีกแล้วนะคะ พี่บุรีทำงานเหนื่อยมาทั้งวันน่ะแล้วยังจะเจอดามาคอยกวนใจอีก พี่บุรีคงเบื่อหน้าดามากใช่ไหมคะ
ผมไม่ค่อยสบายใจ เวลาที่มีเรื่องส่วนตัวกระทบกระเทือนมาถึงเรื่องงาน คุณดาคงเข้าใจนะครับ
ดาเข้าใจค่ะ เอ่อต่อไปนี้นะคะดาจะไม่ทำตัวแบบที่พี่บุรีไม่ชอบดาจะปรับปรุงตัวเองใหม่เป็นแบบที่พี่บุรีชอบ พี่บุรีให้โอกาสน้องสาวคนนี้นะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นนักบินนี่ต้องทำเป็นทุกอย่างเลยเหรอคะ ทั้งจ่ายตลาดทำกับข้าวทำต้นไม้ อืมและยังดูไพ่ยิปซีเป็นด้วย
อยู่คนเดียวมันเหงาอะครับ ก็เลยต้องหัดทำโน่นทำนี่ไว้แก้เหงาอะ
และครอบครัวคุณนะคะ อืม ฉันไม่ได้ตั้งใจจะยุ่งเรื่องส่วนตัวคุณนะคะ
ครอบครัวผมอยู่เชียงรายกันหมดอะครับ ตอนนี้ผมก็เหลือแต่คุณแม่ ตอนนี้ท่านก็อยู่กับพี่สาวผมอะครับ
อืม
แล้วคุณล่ะครับ
ฉันมีพี่สาวคนเดียวอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่อเมริกาแล้ว ญาติคนอื่นๆก็มีอะค่ะ แต่ว่าตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เสียก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันอะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนอยู่ตัวคนเดียว อืมแต่มีวันไงคะ แต่ว่ารายนั้นอะทำตัวเป็นญาติผู้ใหญ่มากกว่าเพื่อนนะ
ตอนนี้คุณก็มีผมด้วยไงครับ
คุณเป็นเพื่อนที่ดีของฉันคนหนึ่งค่ะ
ผมเป็นคนโลภมากอะครับ ผมขอไม่เป็นแค่เพื่อนที่ดีได้ไหมครับคุณตะวัน ขอให้ผมได้เป็นมากกว่านั้นนะครับ
คุณพุทธค่ะ
คุณอย่าเพิ่งตอบเลยดีกว่าฮะ ผมยังไม่พร้อมที่จะฟังข่าวร้ายฮะ แต่ผมจะรอนะครับ รอเวลาที่คุณให้โอกาสผม แล้วก็ให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วย แล้วผมถึงจะมาขอคำตอบจากคุณ แต่ยังมีคำเตือนอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ทำผู้ชายแสนดีอกหักเนี่ย มันบาปนะครับ
พักดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับ
พี่บุรีคะบราวนี่ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ลองชิมดูสิคะรับรองค่ะว่าพี่บุรีจะต้องติดใจ
คุณดาทำเองเหรอคะ
ดาจะทำเองทำไมให้เสียเวลาล่ะคะ
งั้นก็ซื้อมาจากไหนล่ะคะ
แหมถึงดาบอกไปเนี่ยป้าก็ไม่รู้จักหรอกค่ะ พี่บุรีคะลองชิมดูสิคะถ้าพี่บุรีชอบนะคะดาจะได้ซื้อมาฝากอีก ชิมสิคะ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> อร่อยใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> ดาว่าแล้วค่ะว่าพี่บุรีจะต้องชอบ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่บุรีจะต้องมีรางวัลให้ดาแล้วล่ะค่ะ <laughs> ดาขออะไรเนี่ยพี่บุรีห้ามเซโนเด็ดขาดเลยนะคะ
เอ่อ ขอผมรู้ก่อนได้ไหมครับว่าคุณดาอยากได้อะไร
รับรองค่ะว่าพี่บุรีต้องให้ดาได้แน่เพราะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำให้พี่บุรีเดือดร้อนอะไรเลยนะคะ นะคะพี่บุรี นะคะ
ก็ คุณดาอยากได้อะไรล่ะครับ
<laughs> ก็ดาจะขออนุญาตแวะมาที่นี่บ่อยๆนะสิคะ ดาสงสารพี่บุรีนะคะอยู่คนเดียวคงจะเหงาแย่ ดาจะมาอยู่เป็นเพื่อนพี่บุรีไงคะ
ผมต้องทำงานตลอดนะครับไม่เหงาหรอกครับ คนที่เหงาเนี่ยน่าจะเป็นนวลมากกว่า เพราะว่านวลเนี่ยเขาต้องอยู่บ้านคนเดียว เออถ้าคุณดาว่างๆแล้วก็ช่วยแวะมาคุยเป็นเพื่อนนวลหน่อยสิครับ
พี่บุรีอ่ะพูดเล่นแบบนี้ดาไม่ตลกเลยนะคะ งั้นก็เอาเป็นว่าถ้าดาว่างดาก็จะแวะมาก็แล้วกัน ดาก็จะได้ช่วยพี่บุรีเรื่องภายในบ้านด้วยไงคะ พี่บุรีจะได้ไปทำงานอย่างสบายใจเพราะที่นี่มีดาอยู่แล้วทั้งคนจริงไหมคะ พี่บุตร ดากำลังรออยู่พอดีเลยพี่บุตรมาช่วยดูหน่อยสิดาจะแต่งบ้านใหม่ให้พี่บุรีเอาแบบนี้ดีไหม เนี่ย
ไหน
สวยไหม
อืม จะสร้างบรรยากาศใหม่ๆให้พี่บุรีเขาไม่คิดถึงเมียเก่าเลยยังไง
โอ้ยยายจิตรานั่นน่ะเหรอไม่มีความหมายกับพี่บุรีหรอกดาเห็นว่าที่เขาทำไว้อะนะมันดูไม่เข้าท่าเลยอะนี่ดากะว่าจะปรับปรุงบ้านพี่บุรีให้ใหม่หมดเลยนะจะลบพวกของเชยๆทิ้งไปให้หมดเลยอะไม่รู้ว่าพี่บุรีเขาจะเก็บเอาไว้ทำไม
นั่นน่ะสิไม่เห็นพี่บุรีเขาจะรักอะไรนักหนาเลย
อืม
เราคนนอกจะรู้ได้ยังไง อย่างน้อยๆเขาก็เคยอยู่ด้วยกันมาก่อน เขาอาจจะมีความทรงจำดีๆด้วยกันก็ได้
นี่พี่รุธ ไม่รู้จริงแล้วอย่ามาพูดดีกว่า และขอโทษนะคะ ดาก็ไม่ได้อยากจะรู้ด้วยว่าพี่รุธเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของดา
ยายดา
ผมขอโทษนะที่เข้าไปยุ่งเองโดยไม่ได้รับเชิญ ผมเพียงอยากจะแนะนำว่าผู้หญิงที่ผู้ชายทนไม่ได้มากที่สุด ก็ตรงที่ชอบก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวนี่แหละ
นี่พี่รุธ
ดา พูดเลยระวังปากหน่อยสิ
ดาคิดยังไงดาก็พูดไปแบบนั้นน่ะแล้วเนี่ยพี่รุธเขาก็ว่าดาเหมือนกันพี่บุตรก็ได้ยินไม่ใช่เหรอ
เธอนี่ไม่รู้จักโตเลยจริงๆนะ
โอ๊ย
คุณอย่าถือยายดาเลยนะคะแกก็ปากเร็วไปอย่างนี้แหละแต่ไม่ได้คิดอะไรนะ
ในบ้านเนี้ย คุณดามีสิทธิ์ที่พูดอะไรก็ได้ ผมเองไม่มีสิทธิ์ไปว่าอะไรเขาหรอก
รุธก็คิดมากอีกแล้วน่ะ รุธก็เป็นเจ้าของบ้านนี้เหมือนกันนะมีสิทธิ์เท่ากับบุตรเท่ากับยายดาเลยนะ เอ๊ะ วันนี้คุณไม่ได้ใส่นาฬิกาเรือนที่บุตรซื้อให้เหรอคะ บุตรบอกแล้วไงคะว่าให้เอานาฬิกาเรือนนี้ไปทิ้งซะ แบบมันก็พอใช้ได้อยู่หรอกนะแต่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ รุธคะ รุธต้องใช้นาฬิกาที่มันดูมีเทสมากกว่านี้นะ เรือนนี้เก็บไปได้แล้วไม่ต้องเอามาใช้อีกนะคะ
เบาๆหน่อยสิบุตร
ทำไมเหรอคะ นาฬิกาเรือนนี้ใครให้มาเหรอ
เพื่อนให้นะ
เพื่อน หรือยายผู้หญิงคนนั้นกันแน่แฟนเก่าคุณน่ะเหรอให้มา แล้วทำไมจะต้องเก็บเอาไว้คะ เดี๋ยวบุตรจะเอาไปทิ้ง
บุตร คุณจะทำตัวเป็นเด็กๆได้ไหม
คุณมีบุตรอยู่แล้วอะทำไมยังไม่ลืมมันอีก นี่คุณคิดว่าคุณจะกลับไปหามันใช่ไหม คุณคิดว่ามันสำคัญมากกว่าบุตรใช่ไหม
นี่คุณฟุ้งซ่านไปกันใหญ่แล้ว ผมก็แค่อยากเก็บมันไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้น แล้วมันก็เป็นแค่นาฬิกาเรือนเดียว มันจะอะไรนักหนา
แค่นาฬิกาเรือนเดียว งั้นบุตรจะเป็นคนเอาไปคืนแฟนเก่าคุณเอง มันอยู่กรุงเทพใช่ไหม ทำงานอะไรที่ไหน
นี่ คุณทำเกินไปแล้วนะบุตร
ถ้าคุณไม่ยอมบอก เดี๋ยวบุตรจะเป็นคนบอกให้คุณแม่คุณเป็นคนจัดการเอง
นี่ ผมขอร้องเลยนะ อย่าลากแม่ผมเข้ามายุ่งด้วยได้ไหม
คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เพราะบุตรมีวิธีพูดที่จะไม่ทำให้ท่านไม่สบายใจอยู่แล้ว ถึงยังไงอ่ะคุณแม่ของคุณก็ต้องเห็นชีวิตการแต่งงานของเราสองคนสำคัญกว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้ว